วันนี้จะมาสอนวิธีการทำ sit and stand test นะคะ เพื่อเช็คประสิทธิภาพของปอดของเราว่ายังใช้งานได้ปกติดีหรือเปล่า วิธีการก็คือเราจะทำการลุกนั่งบนเก้าอี้เป็นเวลา 1 นาที โดยที่เราจะเอามือเท้าสะเอวไว้ ไม่เอามือช่วยในการลุกนั่งนะคะ ให้ได้ 20-30 ครั้ง ปอดของคนเราปกติเนี่ยค่าออกซิเจนจะอยู่ที่ประมาณ 95 ขึ้นไปถือว่าปกตินะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าปอดของเราปกติเนี่ยค่าตัวนี้ออกซิเจน SpO2 จะต้องลดลงไม่เกิน 3 จุด ระหว่างที่เราทำถือว่าปกติ แต่ถ้าเกิดว่ามันลดลงเกิน 3 จุดเมื่อไหร่แสดงว่าปอดของเราเนี่ยอาจจะทำงานได้ไม่ดีนักแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าระหว่างทำเนี่ยลองดูแล้วค่าเราเกิน 3 จุดเนี่ยให้หยุดทำทันที โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เราก็จะใช้วิธีการนี้เท้าสะเอวไว้ เริ่ม 1 นาทีนับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 8 9 20 21 22 23อ่ะโอเค ครั้งสุดท้ายครบแล้ว เรามาดูกันเลย 97 เย้ปอดเรายังแข็งแรงดีอยู่ บ๊ายบาย